ไปทุกคน เอาวันนี้ ผมก็จะพาทุกคนมา
mission ที่ผมได้เนี่ยผมบอกเลยว่าเข้าทางผมสุดๆผมขอห้านาทีพอ
ผมไม่พูดเยอะพูดเยอะมัน <coughs> เจ็บคอ
ผมว่าเขาเข้า mission แล้วแน่ๆคือเริ่มกลายเป็นสงครามประสาทแล้ว
ไม่มีครับไม่มีอะไรประสงค์
อันนี้มีแน่นอนนี่เริ่มหลอนกันไปเองหมดแล้วอะใช่
ไม่รอนะ อุ้ยคุณ ดุนเลย
เตรียมตัวเลยนะพี่ไปซ้อมแบบองค์เทพสามตาเรามาโดนใจอะ
ศูนย์บริการโตโยต้าให้ใจในทุกบริการ
กลับมาเจอกันอีกแล้วนะครับกับรายการ Snap วันนี้นะครับทำไมรู้สึกเหงาอย่างนี้ล่ะทุกคนคือจริงๆอ่ะผมก็มากันสองคนนะแต่อีกคนเขาแต่งหน้าไม่เสร็จ อี พี ที่แล้วเขาก็บอกว่าสตาร์ทรถรอตั้งนานโอ้โห ขอแต่งหน้าแป๊บนึง
อ่ะถือเลย
ป้าแดบไปไหนกันเนี่ย
วันนี้อ่ะ วันนี้เนื่องจากฝนตกรถติดรถสตาร์ทไม่ติดทำอะไรก็นี่
งั้นกลับไปนอนไหม
<laughs> ก็ไปนอนไหม
แต่ อี พี เนี้ยเป็นไงล่ะผมมารอเขาตั้งแต่เช้าเลยมาดูกันนะครับว่าจะปล่อยให้น้องคนนี้รอนานอีกแค่ไหนวันนี้เราก็มาทำเค้กครับซึ่งผมก็จะมาท้าทำเค้กแข่งกับเขาเพราะในเรื่อง Bake Me เนี่ยเขาเป็นเชฟที่เก่งมากแกก็อยากจะรู้ว่าเขาจะเก่งสักแค่ไหนจะเก่งกว่าไกด์หรือเปล่าก็วันนี้นะครับก็จะเป็นครั้งแรกเลยสำหรับไกด์กับพี่โอมนะครับที่จะมาทำเค้กครั้งแรกโดยไม่มีครูคือตั้งแต่ตวงตั้งแต่ขั้นตอนการผสมและการอบทำเองทุกอย่างครับก็มาดูกันว่าจะอร่อยเหมือนตอนครูสอนไหมแล้วก็ถ้าใครอยากชิมนะครับก็ชิมผ่านหน้าจอไปแล้วกันไม่มีให้กินหรอก
อ่ะเมื่อกี้น้องไกด์เปิดไปแล้ว
เปิดไปแล้วครับโอ้โหไม่รอกันเลยแต่งหน้าแป๊บเดียวเอง อี พี นี้ก็กลับมาอีกครั้งกับที่นี่ก็เป็นครบครันคิทเช่นนะครับก็จะเป็นที่ที่เราแบบเวิร์กช็อปมาตั้งแต่แรกแล้วก็ถ่ายทำด้วยเราเวิร์กช็อปมาหลายรอบแล้วครับแต่ว่ามีครูมาโดยตลอดแต่วันนี้เห็นบอกว่าจะไม่มีครูในการทำเบเกอรี่แล้วเดี๋ยวเรามาลองดูกันว่า จะอร่อยแค่ไหนจากฝีมือของเราแท้ๆเนี่ยฝีมือเนี่ยจริงๆเลยเอาวันนี้มี mission มาด้วยครับ mission อะไรครับเนี่ย
มี mission เล็กๆมาให้เล่นเป็น mission
ก็อ่าน อ่านออกเสียงให้พี่โอมได้ยินเลย
เอ้ยไม่ได้
อ๋ออ๋อไม่ได้
มันก็ mission fail สิ
สรุป fail ทำอะไรเนี่ยเอางี้ได้ไหมถ้าถ้าสมมุติผมแพ้ก็ไม่มีอะไรแต่ถ้าสมมุติพี่โอมแพ้อยากให้พี่โอมไปเต้นองค์เทพสามตาแล้วมาโดนใจอยู่กลางถนนได้ปะ
ได้นะไม่ติดนะ
ได้เอออ่ะทุกคน
เออ อ่ะอันนี้ mission สำหรับไกด์ที่ต้องทำให้สำเร็จ
ครับผม mission ที่ผมได้เนี่ยผมบอกเลยว่าเข้าทางผมสุดๆผมขอห้านาทีพอพี่โอมอย่างชายสี่
หมี่เกี๊ยว
อ่าเห็นไหม ก็ ก็นั่นแหละ
ยังยังยัง
อ๋อก็นึกว่าทำสำเร็จละเตรียมตัวเลยนะพี่ไปซ้อมแบบองค์เทพสามตาเรามาโดนใจอ่ะก็นั่นแหละครับมาดูกันว่าภายในห้านาทีจะสำเร็จไหม
มาแล้ว อืมไม่น่ายาก
ไกด์บอกว่าถ้าพี่โอมแพ้
ฮะ
เดี๋ยวมีทำโทษฝั่งเราถ้าไกด์แพ้เราเรามีสิทธิ์สั่งให้เขาทำอะไรก็ได้
ทำโทษ อ๋อได้เลยเดี๋ยวผมให้ไกด์ไปเต้นภาวะลุกเลิฟอยู่ตรงป้ายรถเมล์เลย
เขาบอกห้านาทีเขา
แล้ว
mission สำเร็จเลย
ผมไม่พูดเยอะพูดเยอะมัน <coughs> เจ็บคอรอดูกัน
เอาละครับหลังจากที่เราก็รอพี่โอมแต่งหน้ามาตั้งนานตอนนี้ก็แต่งเสร็จแล้วเราก็พร้อมทำเค้กแล้วใช่ไหม อ่ะผมว่าเขาเข้า mission แล้วแน่ๆครับ ตอนนี้คือเริ่มกลายเป็นสงครามประสาทแล้วก็คือ
ไม่มีครับไม่มีอะไรโปรทรงอ่ะ
อันนี้มีแน่นอนครับไม่ต้องสืบตอนนี้เริ่มหลอนกันไปเองหมดแล้วอะ
ใช่ไหม ไอ้หรออะไร คืออะไรอ๋อคิดว่าพี่จะแกล้งอะไรกันอย่างงี้เหรอไม่มีพี่ไม่คนแกล้งอะไรนะเราต้องแบบ
พี่มีแน่นอนครับเพราะว่าพี่มี
ไม่มีพี่ เห็นพี่เป็นคนแบบนั้นเหรอ
ก่อนที่เราจะกลัวมากกว่านี้เรามาเข้า
อือฮึ
mission คือการแข่งทำเค้กมา
ได้ ไม่ใช่
หมับเข้าให้
มับ <laughs> คืออะไรแบบว่า
ไม่เคยได้ยินเหรอ
อ๋อเคยได้ยินเคยได้ยิน
หมับเข้าให้
มับเขาให้วันนี้ทำอะไร
เรียนเค้กยังได้เป็นเชฟแล้วเรียนอะไรหนอ
จะได้เป็นแฟนคุณ
เอ้ย
อะไรเนี่ยส่งอะไรมาเนี่ย
มันก็ต้องมีอย่างนี้บ้างแหละมาเรามาเข้า
อ๋อ เออดีใจ
mission ของเรามา ไม่ไม่น่าจับเลยมันต้องมีอะไรแน่ๆเลย
ไม่ใช่ก็แบบถูกใจ
อ๋อ
เออ
ถูกใจโอเคโอเค
พูดชื่อเค้กให้คนดูแฟนๆฟังดิว่าเค้กที่เราทำนี่ชื่อว่าอะไร
อ่ะพี่โอม
จัดไปดิน้อง
ทอ
เอาแบบสำเนียงต้องได้ด้วย
Torta Caprese ถูกไหมอ่ะพี่ลองพูด
เฮ้ย โทษ
มันก็เป็นเค้กช็อกโกแลตครับที่จะไม่มีแป้งลงไปผสม
ใช่ตระกูลถั่วซะมากกว่าใช่จะใช้แทนแป้งผม
ใช่ ซึ่งในเรื่อง Bake Me ก็จะเป็นในส่วนของเขาเลยคือเขาอ่ะจะเก่งในเค้กนี้มาก
เป็นคนที่ถนัดทางด้าน Torta Caprese อยู่แล้วแล้วก็เหมือนมีคนจะมาแบบว่าเอ้ยจะมาท้าแข่งอะไรเงี้ยซึ่งหลายๆคนก็ได้ดูไปใน อี พี แรกแล้วว่าโอ้โห
ถ้าแข่งชนะได้อะไรครับ
อยากทำ ก็ได้พี่กลับไปเลย
君の虜にな。
อะไร
เดี๋ยวเรามีเวลาในการทำให้สามสิบนาที
สามสิบนาที
คิดว่าพอไหมเชฟ
โอ้สบายมากครับแป๊บเดียวแป๊บเดียวจอดไหวว่าเราอะ
ขอกำลังใจหน่อย
ขอกำลังใจจากแฟนๆอ่ะ เอาแบบอ้อนๆหน่อย
<laughs> ระแวงเขาระแวง เขาระแวงมาผมว่าเราเริ่มกันเลยดีกว่าไม่งั้นเดี๋ยวสามสิบนาทีผมว่าไม่น่าเสร็จครับ
ทั้งคู่จะต้องแข่งกันทำเค้ก Torta Caprese ให้สำเร็จภายในเวลาที่กำหนด ระหว่างที่ทั้งคู่ทำเค้กจะมีภารกิจเสริมให้ทำควบคู่กันไป เพื่อทดสอบความเป็นที่หนึ่ง
เรามา แบบเพิ่มนี่กันหน่อยแบบ
ไม่แล้ว
ชนชนหมัดก่อนชนหมัด
ไม่แล้ว
ไม่
ไม่น่าไว้ใจสุดๆเลยมาเรามาเริ่มกันเลยดีกว่า
กลัวอะไรเนี่ย
ผมเริ่มจากตวงกันดีกว่าเท่าไหร่นะเก้าสิบ
อ่ะหนึ่งนาทีแรกเราก็
ฮะ
ให้จับ mission หนึ่ง
อ่ะพี่โอมจับก่อนเลยผมเสียสละให้พี่
เอาทำไมล่ะ mission ของผม
คือ
พูดประโยคต่อไปนี้ห้าครั้งแบบไวๆ เริ่มยักษ์รักลิงลิงยักษ์รักลิงน่ารักยักษ์รักลิงหมาหันหมาหมาหันหมา หมาหันมาหาหมูเห็นหูหมาหูหมาหนาหมูหนีเห็นหมีหนู
ไม่เป็นไรเราเน้นเร็วเราไม่เน้นถูกต้อง
ยักษ์รักยิง
ลิงยักษ์ลิงน่ารักยักษ์ลิงหมาหันมาหาหมูหมูเห็นหมาหมูมานะหมูนี้มีเห็นหมูยักษ์ลิงลิงยักษ์ลิงน่ารักยักษ์ลิง
หมาหันมาหาหมูเห็นหูหมาหูหมาหนาหมูหนีเห็น เห็น เห็นหมีหนู
ยักษ์ลิงลิงยักษ์ลิงน่ารักยักษ์ลิงหมาหันมาหาหมูเห็นหมูหมาหมูมานะหมูนี้มีเห็นหมูยักษ์ลิงยักษ์ลิงน่ารักยักษ์ลิงหมาหันมาหาหมูเห็นหมูหมาหมูมานะหมูนี้เห็นหมีหนูมีเห็นหมู
สุดท้ายให้สุดท้าย
มา
ยักษ์รักลิงยิงลิงยักษ์รักยักษ์น่ารักรักยักษ์ลิงหมาหันมาหาหมูเห็นหูหมา
อืม
หมูหมาหนาหมูหนีเห็นหมีหนู เฮ้ยไปต่อ
ก็ ก็ก็ถูกแหละถูกถูกใส่คาดผมหูกระต่ายเพื่ออรรถรสในการทำเค้กมา
ถูกถูก
พี่โอมใส่ให้หน่อยได้ปะ
เฮ้ย
พี่ปลอบใจผมหน่อยดิทำไมผมต้องมาโดนอะไรอย่างนี้เนี่ย
มันมันมันเท่
ปลอบใจผมหน่อย
น่ารักที่สุดไอ้น้อง
<laughs> เดี๋ยวให้ใส่อะไรนะครับใส่ไข่ไก่อ๋อไม่ใช่อ๋อเดี๋ยวนี้ไว้ใส่ ทำไมอะของพี่ร้อนแล้วเหรอ
ต่อเลยครับพี่ warm เออ warm เตาไว้ป่ะเมื่อกี้ ไม่ได้ warm
ไม่ได้วอร์ม
เอางั้น warm ก่อน ไปทุกคน เอาวันนี้ ผมก็จะพาทุกคนมา
อ่ะเดี๋ยวจับ mission ต่อไปเลย
mission อะไรนะครับ
ไม่ใช่
แล้วถ้าได้อันเดิมอ่ะ งั้นให้พี่โอม
เอาอะไรอ่ะ
อะไรนะกิฟ
เฮ้ยไอ้
กิฟหูแป๊บนึงนะ
อ่าฮะ
เออคิมิโนโตะ
หมดกันเชฟชิน
เอ
ในเรื่องรับบทเป็นชื่ออะไรเราอ่ะ
อ ชื่อชินครับ
บอก เออใช่ครับผมพีทครับผม
อ๋อไม่
ไม่ใช่
ก็ผมรับบทเป็นพีทครับผม
อะไรล่ะ
ก็เป็นเด็กหนุ่มที่เปิดร้านขายเค้กอยู่แล้วแหละแต่เป็นเค้กกับยายแบบบ้านๆอะไรเงี้ยครับ
อ่า อืม ก็ผมก็รับบทเป็นชินครับชินก็จะเป็น เชฟที่เปิดร้านเบเกอรี่กับเพื่อนๆอยู่แล้วมีความมั่นใจในตัวเองสูงมากแล้วก็จะเป็นคนที่ทำ Torta Caprese เนี่ยเก่งมากๆ
ขิงซะละ
ใช่ไหม แต่ตัวจริงอะไม่รู้วันนี้เราจะได้รู้กันวันนี้แหละครับว่าจะเก่งจริงหรือเปล่า เพราะว่าเราก็พยายามฝึกฝนมาแล้ว
ตาโอมจับปะ
ผมจับครับ จับ
ไม่ใช่จับผมสิไม่เอาผมไม่กล้า shake hand นะพี่หรอก มาผมรอใช้เครื่องตีละ
โอ้ชีวิต เปลี่ยนอุปกรณ์จาก การตีเครื่องเป็นตีมือ
งั้นแสดงว่าอันนี้ผมก็ได้ตีมือแล้วเอ้ยตีเครื่องแล้ววะ แล้วผมยังต้องจับอยู่วะ
ไม่เป็นไร
จับน้องก็จับ
ใส่ถุงมือแมวเพิ่มความไว
นี่แมวหรือหมูครับเนี่ย
เออ
อุ้ยเข้าหมดเลย
มา
เฮ้ยน่ารักเจียว
ตอนนี้ผมกลัวอย่างเนี้ยกลัวถุงมือตกลงไปในเค้กเนี่ยอันนี้ผมจะต้องใส่จนจบเลยเหรอครับ
ใส่จนจบภารกิจ
ผมว่าตีมือน่าจะเสร็จเร็วกว่านะ
อืม
ให้เวลาตั้งสามสิบนาทีเลยเหรอครับ
งั้นจับฉลาก
โอ้ย ถ้างั้นผมขอรีบใส่ก่อนผมกลัวได้ใส่อะไรเพิ่ม
เบรกไปร้อยพวงมาลัยสามสิบวิ
ให้เมาส์เพื่อนในกองซีรีส์หนึ่งคนก็ได้แบบไม่กักพี่โอมตอนแรกอ่ะผมแอบเกรงเขามากเลยกลัวแบบเขาจะดุหรือเปล่าถ้าเราไปเล่นมุกอะไรกับเขาเนี่ยแบบเขาจะยอมรับหรือเปล่าเขาจะยอมแบบเล่นตอบเราหรือเปล่าอะไรเงี้ย
เรารับไหม
อย่างเยลโล่
มันต้องมีอะไรอะ
อย่างไก่ต้องมีคนหมัก
อกไก่เปล่า
<laughs> เล่นผิดโอ้ <laughs> อกอกไก่ต้องมีคนหมัก
เออ ไปเล่นที่อื่นไปน้องน้องไปเล่นที่อื่นไป
ครบแล้วครบแล้วอ่ะสามสิบวิแล้ว
อ่างั้นทำต่อแล้วกัน
อุ้ยอุ้ยอุ้ย
อ่าพี่ผมเสียสละให้พี่อะ
ดุนเลยโถชีวิต
เอาเปิดเปิดก่อนเปิดเอง
หยุดทำเค้กสามสิบวินาที
อ่ะงั้นแหวนเล่นมุกสักหน่อยขอสักหนึ่งมุก
อย่างสีเหลือง
Yellow
มีด
อีโต้
มะม่วง
mango อย่างซีรีส์
Bake Me Please พิชิตใจนายสายหวาน
เอ อ สุดยอดอ่ะแต่ผมเช็ดครัวรอแล้วกันนะ
เช็ดครัว
เช็ดครัวโคตรคนเมืองเลย <laughs> โคตรคนภาคเหนือเลยอะ
เป็นจริงๆอ่ะเราเป็นคนที่เดียวกันนะเป็นคนเจียงไฮ้
จะ เป็นคนจังหวัดเชียงราย
อ่าอยู่อำเภออะไรเราอ่ะ
อยู่อำเภอเมืองแล้วก็ย้ายไปอยู่เชียงของแล้วเอาละพี่อ่ะ
พี่เป็นคนพาล
อุ้ยอย่าหาเรื่องผมดิขอโทษ
คนละพาน
อ๋อ
อ่ะไหนๆเราทำกันได้แล้วเราให้ไกด์บอกแฟนๆอ้อนแฟนๆหน่อยว่าอยากให้มาดูซีรีส์ของพวกเราแบบน่ารักน่ารักหน่อยไหนๆก็ใส่หูกระต่ายละ
เออก็ขอให้ทุกคนมาดูนะครับกับ Bake Me Please บอกเลยนะครับว่า อันเนี้ยคือแค่ออเดิร์ฟเฉยๆในเรื่องอ่ะคือเราทำขนมกันเยอะมากแล้วก็บอกเลยว่าเราทั้งห้าคนคือเก่งกับเรื่องขนมมากถ้าอยากรู้นะครับว่าเก่งขนาดไหนก็ต้องติดตามนะครับ Bake Me Please ครับผมอ่ะเราก็ทำเค้กเสร็จแล้วไหนๆก็ผมว่า
โอเค
เดี๋ยวพี่น่าจะได้เต้นแน่เลยวะ
มั่นใจว่าพี่ชนะอยู่แล้วผมทายว่าน้องอ่ะจะให้ผมตบมุกอีกอันหนึ่งอันนี้ไม่แน่ใจเดี๋ยวรอเฉลยว่าอาจจะพลาดก็ตรงนี้แหละอาจจะแบบ
อืม
เพลินไปหน่อยน้องมีความเนียนสูงมากอะไรเงี้ย
คนมันเก่งก็งี้เลยครับ
เออคนมันเก่งไง
ผมผมทายว่าเล่นมุกกับใช้ให้หยิบของให้อ่ะ
ตอนเราไกด์ทำสำเร็จกี่ mission พี่อ่ะ
ผมสำเร็จตั้งแต่ห้านาทีแรกแล้วอะ ของพี่อะคือแต่ไหล
แล้วพี่แตะไหม
แต่ประมาณสามรอบตอนนี้เริ่มหลอนกันไปเองหมดแล้วอะ
พี่ เห็นไหม ไอ้รออะไร
ไม่เอาผมไม่กล้า shake hand นะพี่หรอกสามรอบ
ไอเราก็เป็นคน skinship ซะด้วยสิ
อีกอันหนึ่งก็เป็นเล่นมุกเสี่ยวอะ
อืม
ซึ่งผมชงให้พี่เยอะมากแล้วพี่ก็เล่นเยอะมากเรียนเค้กยังได้เป็นเชฟแล้วเรียนอะไรหนอ
จะได้เป็นแฟนคุณ
เอ้ย
อะไรเนี่ยของพี่คือการ shake hand อันแรก
ผมว่าแล้วแล้วผมจับถูกตั้งแต่ตอนแรกเลยนะ
คือแบบเนียนๆแบบประมาณเนาะนั้น
มาเรามาเข้า
เออดีใจ
mission ของเรามา ไม่ไม่น่าจับเลยมันต้องมีอะไรแน่ๆเลย
ไม่ใช่ก็แบบถูกใจ
อ๋อมามาถูกใจ
อันที่สองก็คือให้อ้อนแฟนๆได้แบบมาดูซีรีส์ Bake Me ของเรา
ตะกี้ผมก้าวร้าวมากเลยนะโคตรคิ้วขมวดอยู่อย่างเงี้ย
ไม่ชอบที่มันจะไปแก้ตัวอันนี้น้ำขุ่นหมดแล้วเนี่ย
อ๋อเหรอ อ๋อเหรอโอ้โหเยี่ยม
แพ้ไปเลย
ซึ่งวันนี้ก็ถือว่า mission ของเราทั้งสองก็สำเร็จด้วยดีครับตอนนี้ก็มารอเค้กของเราว่าใครจะอร่อยกว่ากัน
ครับ อืม Torta Caprese ของเรา
ใช่
A few moments later.
เอ้ย
เรียบร้อยครับผมกับ
เสร็จแล้ว
เค้ก
Torta Caprese
มาเดี๋ยวเราก็จะมาโรย
icing กันครับ
อ่าอันนี้คือเราทำแลกกันชิมใช่ไหม
อันเนี้ยก็คือมีรางวัลอีกนะทำเสร็จให้ทีมงานชิมว่า
อ่า
ของใครคือ
อร่อยกว่ากันเฮ้ย
ได้ค่าตัวของอีกคนนึงอ่ะ
โอ้
ฮะ
เออเชฟครับ
เฮ้ยเราต้องมาแข่งกันแล้วล่ะอย่างเงี้ยใครจะยอม
นี่ผมโรยเพื่อพี่เลยเนี่ยผมรู้ไงว่าพี่ชอบกินหวานกะจะเอาแบบรอบเดียวแล้วแบบตัดขาขาอะไรอยู่ในปาก
ฮะ
ขาอะไรอยู่ในปาก
ขาลีบ
ขากรรไกร นี่ นี่ โอ้
เฮ้ยน่ากินนะ
มาเดี๋ยวเรามาให้ทีมงานโบสกัน
โบดโบด
วัดวัดวัดไม่แก้ให้เลยต้องรีบเล่นก็อ๋อโหวต
โหวตโหวต
เอาละค่ะ ได้เวลาแห่งความตื่นเต้นกันแล้ว เราได้ไปรวบรวมทีมงานสุดคิ้วจากหลากหลายตำแหน่งนะคะ ทั้ง co-producer ช่างภาพ ช่างแต่งหน้า ผู้จัดการ และผู้ดูแลน้องๆทั้งสอง เพื่อมาเป็นกรรมการตัดสิน โดยที่กรรมการทั้งห้าจะไม่ทราบว่าเค้กชิ้นไหนเป็นของใคร รับรองว่าไม่มีการเตรียม ไม่มีใต้โต๊ะแน่นอน วัดกันที่รสชาติล้วนๆ กติกามีอยู่ว่า ชิมแล้วชอบเค้กก้อนไหน ก็วางดอกรักไว้ที่เค้กก้อนนั้น งานนี้ใครกันนะ ที่จะเป็นผู้ชนะ
คุณผู้ชมคะสุดท้ายชิ้นนี้ ได้ไปสามดอก ชิ้นนี้ได้ไปสองดอก
ครับผมตอนนี้นะครับก็ทางทีมงานของเราก็ได้โหวตกันเรียบร้อยแล้วก็สามต่อสองนะซึ่งตอนนี้เราก็ไม่รู้เลยเหมือนกันว่าของใครเป็นของใคร
อ่า ใช่ครับ
แล้วถ้าเปรียบมาในเรื่องเราเนาะก็อันนี้คือซีนคล้ายๆกันเลยครับกับอี
ครับ
พี หนึ่งของเราก็จะมีซีนที่ผมกับพี่โอมคือแข่งกันทำเค้กครับทุกคนแล้วก็ให้คนที่เหลือนะมีอะตอมมีพี่ภูมิพี่เปรมก็มาลองชิมอย่างนี้เหมือนกันซึ่งในเรื่องอ่ะผมชนะ
ชิม ผมมั่นใจมากว่าไม่มีใครชนะเชฟชินได้แต่สุดท้ายพีทก็ทำด้วยใจไงใส่อะไรลงไปบางอย่างทำให้แบบอร่อยกว่าซึ่งวันนี้จะเป็นเหมือนเหมือนในซีรีส์หรือเปล่า
งั้นผมเริ่มก่อนละกันโอเคผมเริ่มจากชิ้นนี้เลย คือรสชาติเหมือนกันมากเลยอะ
ทำขายได้เลย
ถ้าหนึ่งวันต่อหนึ่งออเดอร์อย่างนี้ได้ปะ
ได้เพราะผมก็ทำวันละแค่แบบสิบยี่สิบชิ้นขายอยู่แล้ว
แล้วขายให้ใครอะใครกินกันเองกันหนึ่งชิ้นนะแล้วก็ถ้าใครที่อยากทำเค้กเหมือนเรานะก็มาที่นี่ได้เหมือนกันนะครับกับคบคันคิทเช่นเขาอาจจะเปิดคอร์สสอนด้วยแล้วก็มีแบบให้มาเวิร์กช็อปหรืออะไรต่างๆเลยบอกเลยว่าสำหรับคนที่ไม่มีพื้นฐานเลยหรือว่ามีพื้นฐานอยู่แล้วก็มาได้เหมือนกัน
<laughs> นั่นแหละ ครับผม ใช่ ซึ่งคบกันคิทเช่นเขาใจดีด้วยนะครับผมก็จะแจก gift voucher ให้กับแฟนๆเนี่ยทั้งหมดสิบรางวัล
ใช่
ซึ่งเป็นรางวัลที่แบบลดให้ห้าร้อยบาทนะครับผม
อืมกติกาก็ง่ายด้วยนะครับก็แค่แคปซีนที่ชื่นชอบมาครับ
ครับ ใช่เป็นซีนในซีรีส์
ใช่แล้วก็คอมเมนต์ใน X กับ Facebook นะครับเดี๋ยวทีมงานของเราก็จะเข้าไปเลือกผู้โชคดีนะครับผม
อย่าลืมติดแฮชแท็กด้วยนะจ๊ะ
ไป
นะ
เรามาตัดสินกันต่อดีกว่า
ตัดสินกันต่อมันจะมี
สรุป พี่ชอบอันไหนอ่ะคือรู้สึกอันเนี้ยมันมีความนุ่ม แต่อันเนี้ยมันจะกรอบกว่า ผมชอบอันนี้อ่ะ ผมรู้สึกอันนี้มันขมนิดนึงตอนนี้คนตัดสินคือพี่แล้ว
โอ้โหชอบอันนี้ครับ
อืม เออ
ชอบอันนี้จริงๆรสชาติคล้ายๆกันอร่อยแต่ว่าอันนี้มันมีความกรอบของของข้างข้างนอกกรอบนอกข้างในลงไปมันมีความจุยซี่
อืม แล้วสรุปเราจะรู้ได้ไงครับว่าของใครคือของใครเอ่ย
ซึ่งอันนี้ชนะไปแล้วล่ะ
อืมใช่
ตอนนี้ก็สามต่อสี่
อืมเฉลยก็คือมันจะมีชื่ออยู่ใต้ยกยกเลยแบบอย่า
หมายถึงอันนี้ใช่ไหมอ๋อไม้ไม้
ยกไม้เลยไม่ไม่
ยกไหมโอเคอย่าเพิ่งยกนะ ใจเย็นดิโห
เห็นแล้ว
ของชีวิต
เอาเลยเอาเลย
โอเคเห็นแล้ว เห็นแล้ว
คือผมยกแล้วผมผมก็มองไม่เห็นไงแต่พี่เห็นแล้วไง
เห็นแล้ว
ผมก็บอกอ้าวเห็นอะไรกันวะงั้นเรามาตื่นเต้นกันดีกว่ามา
หนึ่ง หนึ่งสองสามเอ้ย
อ้าว
ยินดีด้วยครับยินดีด้วย
พี่ก็จะ shake hand อย่างเดียวเลย ก็ตามนั้นแหละนะครับเพราะพีทก็ชนะทั้งในเรื่องแล้วก็ทั้งในชีวิตจริง
นะซึ่งแบบเหมือนในเรื่องเลยคือทุกคนโหวตมาว่าโอเคตัวผมเองก็โหวตชิ้นนี้เหมือนกันเพราะมันอร่อยกว่าจริงๆ
อืม อืม
มีรางวัลสำหรับเอ่อ
โอ้โหทีมชาติ
ไม่รอแบบผมได้เสร็จแล้วผมขอให้พี่ใส่ได้ป่ะมันจะได้เข้าองค์เทพสามตาแล้วมันโดนใจ
แบ่งให้แบ่งให้แบ่งให้เพื่อน
แบ่งให้แบ่งให้
เออแบ่งไง
เด็กมีน้ำใจ สุดยอด
รางวัลแขกผู้ชนะ
คารวะครับคารวะครับ อร่อยอร่อย
ตามฝีมือนะก็ไม่ต้องเสียใจนะพี่
ไม่เป็นไรฝากไว้ก่อนเถอะไอพีท
เอ้ย
พีทพีทเจอแน่
ถ้าอยากรู้นะครับว่าเขาจะมาแก้แค้นผมยังไงก็ติดตามด้วยนะ Bake Me Please นะครับ
พิชิตใจนายสายหวานจ้ะ
ครับผมก็ฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็กด Subscribe ด้วยนะครับกับ SnapOfficialTH นะครับทุกช่องทางเลยครับผมวันนี้ก็ขอขอขอ
ลาที่ว่าแน่
อ้าวก็พี่ขึ้นลามาแล้วอะ <laughs> แล้วยังไงต่อ
ม้าที่ว่าเร็วยังแพ้ลา
เพราะ
ลาไปก่อนสวัสดีครับ
สวัสดีครับผม ตอนนี้นะครับเราก็จะมาพบกับบทลงโทษของเรานะครับขอ music ใน สาม สอง หนึ่ง ใครเปิดครับ อ๋อ
เดี๋ยวก่อนนะ
โอ้โห ตอนนี้เราก็ได้พบกับความสามารถพิเศษของพี่โอมแล้วนะครับคือนักเต้นเรื่องเต้นเนี่ยต้องยกให้พี่เลย
อืม
แต่ถ้าเรื่องรถอ่ะ
ต้องยกให้เรา
เอ้ยต้องยกให้โตโยต้าปีใหม่นี้มีแผนไปเที่ยวยัง
ยังเลยครับ
ถ้ายังไม่มีนะผมบอกเลยว่าปีใหม่เนี่ยผมได้เอารถเข้าไปเช็คตรวจระยะมาเรียบร้อยแล้วด้วยแล้วก็แถมอีกอย่างนะคือนัดออนไลน์ล่วงหน้าไปแล้วด้วยคือสะดวกสบายมากบอกเลยว่าปีใหม่ปีนี้คือผมพร้อมพาพี่ไปเที่ยวแบบอุ่นใจไร้กังวลแน่นอนเพราะต้องบอกเลยว่าโตโยต้าเนี่ยให้ใจให้มากกว่าใครจริงๆเลย
โอ้โหแล้วไกด์ให้คีมากเท่าไหร่
มีเต็มเท่าไหร่
ให้เท่าโตโยต้าหรือเปล่า
มีเต็มเท่าไหร่เต็มร้อย
มีเต็มร้อย
งั้นผมแบ่งให้พี่สักสิบแล้วกันไปอีกเก้าสิบให้โตโยต้านะ
โอ้โห รักตายเลยอ่ะ
สวัสดีครับผมไกด์ กันตพลนะครับนี่ก็ใกล้จะถึงช่วงเวลาเทศกาลปีใหม่แล้ววันนี้นะครับแกก็เลยได้นำรถของไกด์นะครับเข้ามาเช็คระยะที่ศูนย์บริการโตโยต้านะครับปีใหม่ปีนี้บอกเลยนะครับว่าไกด์จะต้องพาครอบครัวเที่ยวอย่างอุ่นใจไร้กังวลและที่สำคัญนะครับวันนี้แกก็ได้นัดออนไลน์ล่วงหน้าไว้แล้วด้วยบอกเลยนะครับทุกคนว่าสะดวกสบายมากจริงๆครับ
สวัสดีค่ะคุณไกด์
วันนี้ผมนำรถของผมมาเช็คระยะตามที่นัดหมายไว้นะครับ
รถคุณไกด์ที่นัดออนไลน์มาใช่ไหมคะ
ใช่ครับ
เดี๋ยวเชิญด้านบนได้เลยนะคะ วันนี้รถคุณไกด์ที่นัดหมายออนไลน์ไว้นะคะวันนี้จะมีเปลี่ยนน้ำมันเครื่องนะคะไส้กรองน้ำมันเครื่องนะคะตรวจระบบเครื่องยนต์ระบบเบรกระบบส่งกำลังแล้วก็ช่วงล่างแล้วก็ตรวจสอบแรงดันลมยางนะคะ
เอารถมาเข้าศูนย์บริการของโตโยต้านะครับสบายใจมากครับเพราะที่นี่เขาใช้อะไหล่แท้และถ้านำรถเข้าเช็คระยะหรือเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องวันนี้นะครับรับส่วนลดอะไหล่ทั่วไป ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ มากกว่า สิบ รายการและผ่อน ศูนย์เปอร์เซ็นต์ นานสูงสุด สิบ เดือนครับ
คุณไกด์คะรถคุณไกด์เช็คระยะเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ
ขอบคุณนะครับ ง่ายๆเพียงแค่นี้เองนะครับ แค่นี้แกก็อุ่นใจ พร้อมพาครอบครัวเที่ยวช่วงเทศกาลปีใหม่ที่จะมาถึงนี้แล้วนะครับ
เดี๋ยวเชิญคุณไกด์รับรถที่ด้านล่างได้เลยค่ะ
ครับผม
ศูนย์บริการโตโยต้าให้ใจในทุกบริการ
ก็มาดูซีรีส์เรากันเยอะๆนะครับซีรีส์เราก็เป็นผู้ชายสายหวานรับรองว่าหวานเจี๊ยบแน่นอน โอ้เธอ
หวานเจี๊ยบ
นะ โอเค
พี่ก็จะไม่สนใจอะไรบ้างเลยเหรอ
สนใจอะไร
แมงมุมผม
ดีนะไม่กิน
ให้เขาเต้นคนเดียวเลย
ยังยังไม่หยุดอีก